ค่ะใหม่จะพาไปที่จังหวัด พิจิตรนั่นเองค่ะวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพทะเลนะคะจะพาไปร่วมกันบูรณะอุโบสถเก่าแก่กว่า เจ็ดสิบเอ็ด ปีที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินจังหวัดพิจิตรค่ะ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายทางวัดท้ายน้ำได้ประชาสัมพันธ์เพื่อเชิญชวนพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาบุญในการบูรณะอุโบสถวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินตำบลท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรขณะนี้ได้ดำเนินการในการสร้างบูรณะอุโบสถหลังนี้โดยความคืบหน้าตั้งแต่สองเดือนที่แล้วได้ดำเนินการตอกเสาเข็มเอกมาจนถึงปัจจุบันนี้ความคืบหน้าคือคณะช่างได้ดำเนินการหล่อเสาเข็มและจะดำเนินการเทพื้นเพราะฉะนั้นในขณะนี้ก็มีญาติโยมบางท่านบางคนที่มีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาบุญมาในการเป็นเจ้าภาพเสาเข็มเอกมั่งเสาโบสถ์บ้างแล้วก็อุปกรณ์ในการก่อสร้างหรือบูรณะอุโบสถหลังนี้บัดนี้ก็ได้ดำเนินการมาโดยตลอดก็มีความจำเป็นในการที่เป็นสังฆกรรมที่ทางคณะสงฆ์ที่ทางพระสงฆ์เราได้ยืนอยู่ยาวถึงปัจจุบันนี้ก็ต้องอาศัยอุโบสถท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมอนุโมทนาบุญในการสร้างโบสถ์ของวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินนั้นก็ขอเรียนเชิญได้ทุกวันเพราะขณะนี้คณะช่างก็ได้ดำเนินการมาถึงปัจจุบันนี้ตามที่ท่านได้เห็นอยู่ขณะนี้แล้วก็จะได้ดำเนินการสร้างบูรณะอุโบสถนี้สืบต่อไปเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมอนุโมทนาบุญในการบูรณะอุโบสถหลังนี้ก็ขอเรียนเชิญได้ณที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินตำบลท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรได้ทุกวันทุกเวลาก็ขอเจริญพร
สวัสดีค่ะดิฉันลุงวิการอมรบุญยสิทธิ์ทิพย์นะคะ ซึ่งเป็นกรรมการของวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินแห่งนี้มาหลายปีแล้วค่ะซึ่งวันนี้ดิฉันจะได้ขอเรียนเชิญพี่น้องที่มีจิตศรัทธาให้มาร่วมบูรณะอุโบสถหลังเก่าของวัดท้ายน้ำซึ่งตอนนี้ทางวัดของเราต้องใช้งบประมาณและก็ปัจจัยเยอะมากเพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่ที่เราจะบูรณะอุโบสถหลังนี้เพื่อที่จะได้สืบทอดพระพุทธศาสนาให้ลูกหลานที่อยู่ข้างหลังของเราได้มาอุปสมบทได้สืบทอดศาสนาของเราการที่เราจะบูรณะอุโบสถในครั้งนี้นะคะอยู่กันประมาณ แปดสิบ เจ็ดสิบ ปีหรือร้อยปีนะคะเราถึงจะได้บูรณะอุโบสถขึ้นมาแต่ละหลังแต่ละหลังในการบูรณะอุโบสถครั้งนี้เราก็อาศัยปัจจัยพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธามาร่วมบูรณะอุโบสถด้วยกันนะคะฉะนั้นในวันนี้ดิฉันก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธาทั่วประเทศได้มาร่วมบูรณะอุโบสถถ้าท่านใดมานะคะไม่ว่าจะมีปัจจัยมากน้อยแค่ไหนทางวัดของเราก็จะได้มีวัตถุมงคลให้ท่านกลับไป บูชาเพื่อที่จะได้เป็นที่ระลึกถึงว่าท่านได้มาทำบุญและบูรณะอุโบสถของวัดท้ายน้ำของเราในครั้งนี้ที่เราจัดสร้างขึ้นมาซึ่งก็จะมีรุ่นชนะจนแล้วก็รุ่นบารมีซึ่งสองรุ่นนี้จะสร้างเพื่อหาทุนสมทบมาบูรณะอุโบสถของเราค่ะซึ่งวัตถุมงคลของเรามีทุกรุ่นทุกแบบที่จะได้ให้ท่านได้มาร่วมเช่าบูชาเพื่อที่จะได้นำทุนตรงนี้มาบูรณะอุโบสถของเราค่ะขอเชิญชวนนะคะที่วัดท้ายน้ำตำบลท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรขอบคุณค่ะ
วัดท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรหรือวัดเก่าหลวงพ่อเงินขอเชิญชวนคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญได้มาร่วมบุญร่วมหล่อพระประจำทิศแปดทิศเพื่อประดิษฐานรอบอุโบสถวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีสอบถามรายละเอียดร่วมบุญหล่อพระประจำทิศทั้งแปดทิศได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ